หนูว่าชอบโน้ตว่าแบบวันนี้แบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันมีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่าวันนี้ฝนตก แบบ คือมันเป็นโฟลเดอร์ที่แบบว่าชื่อว่าวันนี้ฝนตกก็คือเป็นวันที่หนูรู้สึกแย่ที่สุดใช่ไหม แล้วแบบเหมือนเป็นวันที่เราอะ นึกถึงวันที่แบบประกาศเซ็มทั้งหลายใช่ปะ เรียกว่ายังไงดีอะความรู้สึกแบบตอนนั้นมันคือแบบว่า ขอเล่าก่อนว่าทุกครั้งที่มีการประกาศเซ็มขึ้นมาอันนี้คือเล่าเรื่องของวันฝนตกของหนูนะ เหตุผลที่ร้องไห้เพราะว่ามันลิงก์มาอ๋อคือวันก่อนหน้าที่จะร้องไห้อะมันลิงก์มาว่าวันนั้นเป็นวันที่เราดาวที่สุดเป็นวันที่เราแบบเหมือนมานั่งนึกย้อนไปว่าเราทำอะไรไปบ้างกับวงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปนึกถึงแบบตอนที่ประกาศเซ็มในทุกๆครั้งใช่ปะ ต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่เป็นการประกาศเซ็มอะไม่แน่ใจว่าคนทั่วไปจะเข้าใจไหมนะมันมีความรู้สึกเหมือนแบบ เราได้กล่องของขวัญมากล่องนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแล้วเราก็ เปิดมันทุกครั้งที่ประกาศเซ็มคือเราต้องเปิดมันออกมาใช่ปะแล้วอ่ะครั้งแรกเป็นกล่องว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยเราก็โอเคไม่เป็นไรครั้งนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ของขวัญไม่เป็นไรแล้วก็ครั้งต่อๆไปแล้วพอมันไปเรื่อยๆแล้วเราแบบเหมือนเปิดเจอกล่องเปล่าทุกครั้งอ่ะ เขาเรียกอะไรดีอะ จากตอนแรกที่แบบเริ่มแบบประกายตาแห่งความหวังมันจะเริ่มหายไปแล้วก็กลายเป็นว่า เราแบบ เราจนเราแบบผิดหวังกับมันมากๆจนเราเลิกหวังกับมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ เหมือนเนี่ยเขียนไว้เลยนะนี่เขียนแบบเขียนจริงจังมากอะ แบบ เขียนจริงจังมากว่าแบบ แบบเหมือนมันจะเศร้าเนาะคือมันก็เศร้าแหละแต่ว่าแบบเหมือนจริงๆที่แบบอยากจะระบายออกมาในแชทเนี้ยเพราะว่าแบบ น้ำใสอุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้แบบ แบบว่า น้ำใสอย่าลืมนะว่า มันยังมีกล่องของขวัญกล่องนึงอยู่ที่แบบ ใหญ่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ มันจะมีเสียงดังให้กำลังใจบอกมาตลอดเวลาเลยแล้วก็ แบบ เป็นกล่องเดียวที่แบบ ไม่ว่าจะเปิดไปกี่ครั้งก็ จะยังมีแบบกำลังใจอยู่ตรงนั้นเสมออะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าผิดหวังจากกล่องนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยเธอยังมีกล่องของขวัญกล่องนี้อยู่นะอะไรแบบอย่าเสียใจไปเลยแบบ เธอมันคือแบบ เหมือนทุกครั้งที่กลับมาอ่านมันนะจะมีความคิดที่ว่าว่ะ <laughs> แบบ เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยว่าแบบ เธอได้ยินไหมว่ามันมีเสียงออกมาจากกล่องกล่องนึงข้างๆเธอนะแบบว่าเอ้ยมันไม่ได้น่ากลัวนะเสียงมันน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ เสียงมันเป็นแบบว่าสู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้เธออยู่นะบ้างอะไรอย่างเงี้ยถึงตรงนี้คงเริ่มเดาออกแล้วใช่ไหมน้ำใสว่ามันเป็นกล่องอะไรเธอลองไปเปิดมันดูได้ไหมแบบว่า อย่าเพิ่งร้องไห้ตอนนี้ไปเปิดมันดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี่ยเห็นไหมว่ากล่องเนี้ยมันไม่เคยว่างเปล่าเลยนะมันนั่นไปด้วยกำลังใจเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ย เธอต้องขอบคุณพวกเขานะเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาเราเธอคงแบบ ไม่มีแบบกำลังใจเยอะขนาดนี้แบบโห คือตอนที่พิมพ์อะพิมพ์ทั้งน้ำตาแบบเฮ้ยอย่างนี้เลยทุกคนจริง แล้วแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอะวันต่อมาใช่ไหมอุ้ยหน้าแดงเลย คือวันต่อมาใช่ปะ วันต่อมาแล้วก็เหมือนแบบฟังเพลงไปเรื่อยๆคือเราชอบฟังเพลงรักเราไม่ชอบฟังเพลงเศร้าใช่ปะเราก็ฟังเพลงรักปกติทั่วไปแต่ว่าพอวนมาถึงท่อนพี่สแตมที่แบบ ต่อให้โลกนี้มันไม่มีใครอะต่อให้แบบทั้งโลกมันทิ้งเธอไปอะ ในวันนั้นแบบหันมามองเธอแบบฉันยังยืนอยู่ตรงนี้แบบ ว่ะคือแบบ ความรู้สึกก็คือแบบแฟนคลับเขาเป็นแบบเขาเป็นตรงนั้นของเราแล้วแล้วแบบ เราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะได้เป็นตรงนั้นของเขาบ้างอะแบบว่า อยากเป็นบุคคลที่แบบ แบบไม่ว่าคุณจะแบบ ไม่ว่าคุณจะไม่มีใครไม่ว่าจะไม่มีใครรักคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะรักคุณเองอะนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แฟนคลับเขาเป็นตรงนั้นของเราอะหนูก็เลยอยากเป็นให้กับทุกคนบ้าง คือไม่ได้แต่วันนี้ไม่ตั้งแต่มาสักวันเนี้ย จริง คือแบบ คือตอนเนี้ยด้วยความที่แบบหนูแบบว่า เป็น น้ำตาไม่หยุดไหลเลยเนี่ย จริงแบบหวังแค่ว่าแบบ เมื่อเธอแบบออกไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบวันไหนที่เธอเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยเธอแบบ กลับมาหาฉันได้นะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โอ้นะ เพราะว่าแบบคือจริงๆพอยอะที่อยากเอาเพลง พี่สแตมมาให้ทุกคนฟังอะ <laughs> พอยคืออยากจะให้กำลังใจนะแต่แบบโอ้ตายแล้วฉันแบบร้องไห้แทนเลยงงมาก คือจริงๆอะอยากจะให้กำลังใจทุกคนมากเลยว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเหมือนช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ปะแล้วแบบ ปกติเราได้รับกำลังใจมาจาก การจับมือถูกไหมมาจากการจับมือมาจากการเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีอะไรเลยคือเราก็ไม่มี stage แสดงให้ทุกคนได้แบบชุ่มชื่นหัวใจเราก็ไม่ได้ชุ่มชื่นหัวใจในการได้เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เหมือนเพิ่งมาคิดได้ว่า เราก็อยากจะเป็นตรงนั้นให้ทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ย พูดรัวแล้วเนี่ย ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะได้รับมาเยอะมากๆเลยวันนี้เย้ <laughs> บ้าบอจริงๆเลย เนี่ย ตอนแรกจะไม่ร้องไห้คือวันนี้กะมาแบบให้กำลังใจเต็มที่แล้ว <laughs> ร้องไห้เฉย เรื่องมันเพิ่งเกิดแหละมันก็เลยแบบเซนซิทีฟอยู่ในใจ ค่ะ คือจริงๆแบบเป้าหมายสูงสุดแบบ ในการที่แบบดูวงนี้เลยใช่ป่ะแบบเป้าหมายสูงสุดเลยจริงๆก็คือแบบ แบบอยากให้แบบทุกคนแบบได้รู้จักแบบความรักแบบจริงๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่รักหนูนะหมายถึงว่าทุกคนได้รักตัวเองอย่างแท้จริงนี่คือแบบเป้าหมายสูงสุดเลยที่อยากให้แฟนคลับทำได้ทุกคนคือแบบ อยากให้ทุกคน รักในชีวิตของตัวเองจริงๆแบบได้รู้จักความรักจริงๆจากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าวันไหนที่ทุกคนรู้สึกแบบรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่อยกลับมาหาหนูอะไรเงี้ยคือแบบจะบอกเลยว่าหนูแบบจะไม่น้อยใจเรื่องนี้เลยเก็ตปะ มันจะมีคนที่แบบเอ้ย เธอแบบจะมาหาเราแค่ช่วงเวลาที่เธอแบบเสียใจเหรอแบบโอ้หนูไม่เคยเสียใจเรื่องนี้เลยคือแบบ ได้โปรดมาหาฉันในตอนที่เธอเสียใจนะ ตอนคุณมีแบบถ้าตอนที่ทุกคนแบบมีความสุขก็ทุกคนก็สามารถที่จะไปใช้ชีวิตของทุกคนได้เองเลยแบบ ไปใช้ชีวิตไปมีความสุขของตัวเองได้เลยแบบไม่ต้องมาพะวงว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องจะคิดว่าเราลืมน้องหรือเปล่านะแบบไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยจริงๆ ค่อยกลับมาหาหนูในตอนที่ทุกคนแบบ รู้สึกแย่หรือต้องการกำลังใจ เพราะว่าหนูอยากจะเป็นตรงนั้นให้ทุกคนเสมอจริงๆตอนนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเริ่มพูดวนในน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าร้องไห้มาแล้วสมองรวน ถ้าหนูพูดอะไรไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะเพราะว่าหนึ่งแรมต่ำสองเพิ่งร้องไห้มา ทุกคนอุ๊ยอันนี้พูดได้ไหมอะทุกคนจะหาว่าคือเราด้วยความเราอยู่มานานใช่ปะ แบบทุกคนแบบเคยแบบนึกถึงภาพวันที่แบบเราต้องจากกันไหมว่าเฮ้ยคือถ้าเราพูดไปแล้วทุกคนจะร้องไห้ไหมอะ คือเราไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันเซนซิทีฟกับทุกคนมากขนาดไหนนะถ้าทุกคนบอกไม่ให้เราพูดเราก็จะไม่พูดโอเคปะ แบบว่า ฉันกลัวแบบทุกคนแบบไม่โอเคกับการที่ฉันต้องพูดเรื่องเนี้ย เอาตรงคือฉันแคร์ความรู้สึกทุกเธอมากเลยนะแบบว่าถ้าเธอแบบ ไม่โอเคก็บอกฉัน จริง ไม่คือที่ฉันจะบอกคือแบบ คือมันเธอมันต้องถึงวันนั้นจริงๆวันที่เราต้องจากกันอะ โอ๊ยเธอ คือฉันน่ะอยากให้เธอเตรียมใจไว้ล่วงหน้า <laughs> ยังไงดีล่ะ คือแบบ ฉันกลัวว่าถ้าแบบไปตรงนั้นเลยปุ้งแล้วเธอจะเสียใจเลยเข้าใจว่า เตรียมใจไว้ได้ไหม เธอต้องทำยังไงอะโอ๊ยเธออย่าน้ำตาไหลไม่เอา <laughs> ฉันยังไม่ประกาศเร็วๆนี้หรอก คือเธอ คืออันเนี้ยแน่ใจว่าเคยพิมพ์ไปใน Facebook ของใครสักคนแล้วแหละที่ตอบไป คือมันต้องมีแหละวันที่แบบจะมี stage จุดสุดท้ายวันงานจับมือสุดท้ายของฉันมันต้องมีอยู่แล้วเธอคือในอนาคตฉันก็ต้องแก่ลง get ปะ ในอนาคตเราก็ต้องแก่ลงแบบฉันอาจจะไม่มีสังขารในการที่จะมาเต้นมาร้องมา talk กับทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในอนาคตฉันอาจจะมีครอบครัวแล้วเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ซึ่ง พอถึงวันนั้นอะเราจะต้องมีแบบ stage สุดท้ายทุกอย่างสุดท้ายงานจับมือครั้งสุดท้ายของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ จะว่ายังไงดีล่ะ แบบก็แค่แบบหวังว่าแบบตอนที่เราจากกันแล้วจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนจะไม่ทุกครั้งที่ทุกคนเห็นหน้าเราทุกคนจะยังแบบนึกถึงความสุขอยู่เสมออะไรเงี้ยเป็นไปได้อยากให้ทุกคนแบบนึกถึงแต่ความทรงจำดีๆไว้อะไรเงี้ยเฮ้ยพูดเหมือนจะจากกันแล้วแต่ไม่ได้จากกันนะ แต่ใดๆก็ตามที่อย่างที่เคยบอกไปได้ทุกๆครั้งว่าทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ไงทุกคนคือทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแต่ที่พูดเกินๆนี่ก็คืออยากให้เธอเตรียมใจไว้หน่อย นะจ๊ะ ใครมีน้ำใสเป็นภรรยานี่โคตรโชคดีเลยเฮ้ย ฉันขอขายของเลยจ้า <laughs> โสดอยู่แต่ไม่ให้จีบค่ะเพราะว่าไม่อยากตอนนี้ยังไม่อยากมีใครตอนนี้อยากทำงานค่ะแต่โสดอยู่นะคะ หวังว่า วันที่เราต้องจากลากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะเป็นการแบบ ยิ้มจากลาที่มีความสุขที่ไม่ใช่ร้องไห้มันเป็นไปได้ไหมอะเพราะว่า ไม่อยากให้ทุกคนร้องไห้เลยอะแบบ เหมือนหนูไม่ชอบจริงๆเวลาใครที่ร้องไห้เพราะเรา ไม่ว่าจะเป็นร้องไห้ดีใจหรือเสียใจนะคือเรารู้สึกว่าถ้าเขาหัวเราะเพราะเราหรือยิ้มเพราะเราเรายังมีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นไปได้ในวันที่แบบเป็นถ้ามาถึงวันนั้นจริงๆแบบอยากให้ทุกคนแบบยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขอะไรเงี้ย เป็นไปได้ไหมอะขอมากเกินไปไหมนะ ไม่ได้หรอกเมื่อกี้ร้องตามเลย โอเคเราสัญญาว่าวันนั้นเราจะไม่ร้องไห้โอเคไหม ดีใจจริงๆที่ได้เจอแบบทุกคนเลยแบบดีใจมากๆแบบ ขอบคุณที่มาเป็นแบบ ส่วนหนึ่งในการเดินทางครั้งนี้ของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ยินดีและดีใจมากๆเหมือนกันที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทุกคน ให้เราเป็น อุ๊ยจะพูดเป็นทางผ่านก็ไม่ได้อะไรเงี้ยให้เราเป็นตัวประกอบ ใน ขอบคุณอันนี้ดีกว่าขอบคุณนักแสดงนำทุกคนณตรงนี้ที่ให้เราได้เป็นหนึ่งในตัวประกอบของชีวิตคุณนะคะ ดีใจมากๆดีใจมากจริงๆที่ได้เป็นหนึ่งในตัวประกอบในชีวิตคุณ จริงๆขอบคุณนักแสดงนำทั้งหลายด้วยค่ะ หวังว่าวันไหนที่นักแสดงนำของเราทุกคนนั้น ได้เติบโตขึ้นได้ก้าวออกไปสู่โลกภายนอกมากขึ้น จะยังนึกถึงตัวประกอบคนนี้ที่เคยผ่านมาในชีวิตทุกคนบ้างอีกนะครับ มันยากที่จะไม่ร้องไห้เมื่อต้องจากลาใช่ไหม เราเข้าใจว่ามันยากเราก็รู้สึกว่าเราต้องฮึบๆเหมือนกันในวันนั้น ไม่เอาไม่ร้อง อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเราจะเปลี่ยนเรื่องก็ได้อ่ะมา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  ทุกคนแบบไม่ไหวแล้วต้องใส่เปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องเถอะเปลี่ยนเรื่องก็ได้เราเปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนเรื่อง